สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่อง Family สีไทยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวนุสามานี่มา นู่นนู่นพี่ฟิล์มไปแล้วเด้อ สาเอ้ยนู่นพี่ฟิล์มไปแล้ว <laughs> โอ้สีรถซิ่งเลยวันนี้ หนูสาจะไปไหนนะนา จะไปไหนจะไปไหน หนูสาจะไปไหนนะนา โอ้ มารอรับพี่ๆนะคะ นี่ มารับพี่ๆสุดหล่อนะคะวันนี้
ให้กำลังใจ
อ่ะ โอ้ มาหาพี่มงคลแล้ว เออคิดถึงกันจังเลย ใช่ไหม
อืม
คิดถึงพี่มงคลใช่ไหม ค่ะวันนี้นะคะก็ ทีมงานของเรานะคะก็ได้ไปช่วยทำอะไรคะน้องปาล์ม
ช่วยผลไม้
อ๋อวันนี้นะคะก็ไปไลฟ์สดนะคะ กินผลไม้นะคะบ้านน้องดาวใช่ไหม ใช่เงินที่ได้เขาไปทำอะไรคะลุง
ก็ไปทอด ไว้วัดละวัดทุ่งสว่างวัด บ้านหัวนาคำบ้านหัวนาคำ
บ้านหัวนาคำใช่ไหม
ครับผม
เป็นงานอะไรคะงาน
งานกฐินครับ
อ๋องานกฐิน
วันที่12นี้ครับผม
อ๋อค่ะ เราก็ไปช่วยกันนะคะ
ครับผมงานบุญครับไปช่วยเอาบุญครับผม
ค่ะ
FC ครับผม
ช่วยกันนะคะคนละครั้งนะคะ
ครับผม คุณพาอาศัยกันครับ บุญด้วยช่วยกันครับผม
แหม คิดถึงจังเลยนะพี่มงคลนี่ โอ้พี่จีเท่จังเลยวันนี้ พี่จีเท่จังเลย เป็นยังไงบ้างครับ โอ้พ่อเสกอิ่มจัดใช่ไหม โอ้ ฮะ พ่อ โอ้พ่อเสกอิ่มจัดเลยใช่ไหม
ก็จะท้ายจี
โอ้พ่อเสกอิ่มจัดเลย ดูท้องสิคะวันนี้ ไม่ใช่จะท้องอืดแล้วพอพี่จี โอ้ ท้องไม่ใช่จะท้องอืดเหรอเย็นนี้นี่ พ่อเสกของเรา โอ้ยังจะกินหญ้าได้อีกนะคะนี่ หนูสา สาจอมป่วนนะคะ ป่วนคนนู้นทีป่วนคนนี้ทีนะคะนี่ เสียงร้องนะคะ เสียงร้องคือมีความสุขนะคะ ใช่ไหม ร้องใหญ่เลย คิดถึงพ่อเสกเหรอ คิดถึงพ่อเสกใช่ไหม น่ารักมากเลยดูสิคะ ความน่ารักของนาง หนูสา
กินต้นกล้วยไหม
เดี๋ยวแม่จะให้เสียค่าปรับแล้วนี่ใครกินต้นกล้วยแม่ ฮะ ใครกินต้นกล้วยแม่แม่จะให้เสียค่าปรับแล้วนี่ ไม่เอาเยอะหรอกเอากล้วยสุก เครือนึง กินต้นนึงก็เอามาให้แม่เครือนึง
เอาหนึ่งอันพอแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่จีวันนี้ ชิวๆใช่ไหม สบายมาก
ดิน โอ้ย
นี่ดูเขารักพ่อเสกใหญ่เลยนะคะนี่
โอ้ย
บ่ห่างเลยครับบ่ห่างเลย เป็นลูกบุญธรรม
โอ้ย
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ยังนี่วะคือแรงทันดีแต่ว่า
จรวด
เอ้าผู้หญิงไปไหนมานี่
กินหญ้านี่นะครับ
ฮะ
กินหญ้าครับ
บรรยากาศดีครับ แต่ยามขึ้นยุ่งจากไรแน่น้อยนึงครับผม
นี่อ่อนพี่ชายแล้วนะคะพี่ชายสุดหล่อนะคะ
ไปไหนมาจ๊ะ น้องตา
ไม่ได้เจอพี่มงคลนะคะวันนี้ ทั้งวันเลย พี่มงคลแอบไปเที่ยวนะคะ แอบไปเที่ยวที่บ้านหนูดาวนะคะวันนี้ รถล้มเนาะ เสียงอ้อนใหญ่เลยนะคะ นี่ออนใหญ่เลยนะคะ ออนพี่มงคล พี่มงคลไปไหนมาคะ รู้ไหมว่าหนูคิดถึงอ่ะ นี่เห็นไหม ลีลาของนางน่ารักมากเลยนะคะ นี่ดูเขาออนนะคะ ดูเขาออนพี่มงคล ส่งเสียงดังใหญ่เลย เขาออนพี่ชายนะคะ แหมเหมือนจะคิดถึงกันมากเลยนะ นี่ดูเสียงอ้อนนะคะ คิดถึงใหญ่เลย คิดถึงพี่มงคลใหญ่เลยใช่ไหม นี่ดูเสียงของเขานะ
พี่ฟิล์มหายแล้วสาเอ้ยพี่ฟิล์มหายไปไหน
ถ้าพี่ฟิล์มไม่อยู่นี่ร้องเลยนะคะ
พี่ฟิล์มหายแล้วพี่ฟิล์มไปไหน โอ้ดีใจครับดีใจ ดีใจมาก ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลายเป็นคน
อ่อนพี่ชายแล้วนะคะ
ดีใจแห้ง คนน่ะดีใจหลายดีใจหลาย
เห็นไหม
ไอ้กับพอมาแต่ใสเพิ่นถามนะไอ้กับพอมาแต่ใสเนาะนี่เนาะ
เห็นไหมเขาถามแล้วว่าพี่ไปไหนมา
เพิ่นน่ะ
พี่ไปไหนมา
มาแต่ไปหาอันปัจจัยไปทอดกฐินอีหลาเพิ่นว่า
เนอะพี่มงคลก็ตอบเหมือนกันนะคะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
<laughs>
ดีใจแห้งครับดีใจหลายดีใจแรง
เสียงน่ารักมากเลยนะคะ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะดีใจขนาดครับดีใจแห้ง ดีใจหลาย ตาไง
ดีใจมากเลย อ่ะพ่อเสกจะไปแล้วนะ
ตอนนี้ฟูจินะครับก็กำลังจะ
พ่อเสกไปแล้วนะอ่ะหนูจะไปกับใคร
นะครับเสียงอ่อนครับ
สรุปไม่ไปกับพ่อเสกนะคะ จะอยู่กับพี่นะคะ อยู่กับพี่มงคลนะคะ
แดดกำลังออร่าหมูแบนว่าแดดกำลังออร่า <laughs>
<laughs>
หมูแบนบอกว่าพ่อแม่แม่ FC แดดกำลังออร่า
แดดกำลังดีเลยนะคะ ไม่ร้อน ไม่อบอ้าวนะคะ <laughs> เสียงอ้อนนะคะ อ้อนทั้งพี่ฟิล์ม อ้อนทั้งพี่สิริมงคลเลย ฮะ ดูกันไว้นะคะ ไม่ให้พี่มงคลเดินแล้วนะคะ กันไว้แล้ว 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 ไม่ให้พี่มงคลไปแล้วค่ะ กันไว้แล้ว กันไว้แล้วกันไว้แล้ว ดูนะคะ นี่ค่ะกันพี่มงคลไว้แล้วไม่ให้พี่มงคลไปแล้วนะคะ โอ้น่ารักมากเลยอะ น่ารักมากเลยอะ พี่มงคลไปก่อนแล้วนะ นู่นนะคะ ไม่ห่วงพี่ฟิล์มแล้วนะคะจะไปกับพี่แล้วค่ะ จะไปกับพี่มงคลแล้วอ้าว น้องฟิล์มหนีเร็วไปเลย
ไปวิ่งหนีวิ่งหนี
ฟิล์มหนีไปเลย ฟิล์มหนีไปเลย เข้าไปกับพี่มงคลแล้วหนีเลย ทำไมไม่ไปกับพี่มงคลล่ะ นู่นพี่มงคลไปแล้ว พี่ฟิล์มไม่ต้องไปพี่ฟิล์มไม่ต้องไป นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่นะ สา นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่นี่จะไปกับพี่มงคลเหรอ ไม่ไปนะคะไม่ไป จะอยู่กับพี่ฟิล์มคนเดียวนะคะ เดินเล่นก่อนนิดหน่อย อากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่ดูพระอาทิตย์ตกนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่หนาวนะคะแล้วก็ไม่ร้อนนะคะอากาศกำลังพอดีนะคะ ตามติดเลยแพนด้ากับสีนิน ตามติดทุกที่เลยนะคะนี่ น้องฟิล์มเดินหันหน้าทางนี้พอแล้ว มาเร็วมาเร็ว อ้าว พอ หนูสาปิดคลิปพร้อมๆกันเร็ว ทำยังไงคะ นาง อ้อนสิอ้อนสิอ้อนพี่ฟิล์มสิ อ้อนพี่ฟิล์มก่อนเร็วปิดคลิปพร้อมๆกัน เร็ว
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ